สวัสดีครับเพื่อนมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับ วันนี้ผมมีมีดอีเด้งด้ามไม้ไผ่ตันนะครับ มาแบ่งให้กับเพื่อนๆนะครับ ราคานะครับเล่มละ 1,000 บาทนะครับ พร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวมีดอีเด้งแล้วก็ลายเนื้อไม้ลายด้ามไม้ไผ่สวยๆกันนะครับ เล่มที่1ครับ นี่ครับเล่มที่1 body ของอีเด้งนะครับ จะเป็นมีด หลังแอ่นนะครับ คล้ายๆลูกผสมปลาหลังนะครับ เราออกแบบมาเพื่อเวลาใช้งานนะครับ เวลาเราฟันนะครับ ตรงหน้าคมของมีดนะครับ จะไปรับกับเนื้อไม้พอดีนะครับ เวลาฟันนะครับ รับเนื้อไม้ ใช้งานสนุกมากนะครับ คนที่เคยซื้อไปใช้นะครับ นี่ครับ ตอบโจทย์นะครับ ตอบโจทย์ของมีดใช้งานหนักนะครับ และใช้งานได้หลากหลายด้วยนะครับทรงนี้นะครับ นี่ครับสวยงามมากนะครับ ใบมีดโดยเฉลี่ยนะครับ ยาวไล่เลี่ยกันนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะวัดเล่มนี้ให้ดูนะครับ เล่มนี้ยาวที่ 12.2 นิ้วนะครับ ความกว้างจะอยู่ที่ 2. ตัวนี้จะกว้างหน่อยเนาะ 2.6 นิ้วนะครับ หัวเขาจะนูนเหมือนหัวปลาวาฬนะครับ หลังแอ่นนะครับ แล้วพอมาตรงด้ามนะครับ หลังแอ่นเสร็จปุ๊บ ด้ามมันจะกระดกนะครับ แหมสวยงามมากนะครับ นี่ครับลายด้ามครับเป็นคอเป็นคอ แล้วก็เป็นลายลากไม้ตาไม้นะครับ สวยนะครับ ใส่ ด้ามด้วยกาวอีพ็อกซี่นะครับ ปลอกเป็นปลอกสแตนเลสแท้นะครับ แล้วทำการตอกระเบิดนะครับ ตอกระเบิดตรงนี้เพื่อให้ เป็นทรงกลวยนะครับ เวลาเราใส่ด้ามมันจะได้ดูไล่ระดับไปหาโคนมีดนะครับ นี่ครับสวยงามนะครับ เล่มละ 1,000 บาทครับนี่ครับเล่มที่1นะครับ 1,000 บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ ต่อไปเล่มที่2ครับ นี่ครับเล่มที่2เล่มที่2นี่ก็สวยงามมากนะครับ หัวจะไม่โตเท่าไหร่นะครับ ความยาวอยู่ที่12 นิ้วนะครับ ความกว้างนะครับ อยู่ที่ 2.4 นิ้วนะครับ อ๋อลืมวัดสันนะครับ สันอยู่ที่ประมาณ 6.5 มิลนะครับ ไม่เกิน 7 นะครับ เดี๋ยวดูลายด้ามของเล่มนี้นะครับ นี่ครับเล่มที่2นะครับ ด้ามสวยนะครับ เพื่อนๆอยากให้มันสวยงามก็สามารถไปเผาไฟได้นะครับ เผาไฟให้มันเป็นลวดลายสีดำๆมันก็จะไหม้เฉพาะลายที่ตุ่มๆนูนๆออกมานะครับไอ้ตรงที่เป็นส่วนเว้าลึกลงไปเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยไหม้นะครับจะทำให้ลายมันสวยขึ้นนะครับ นี่ครับเล่มที่2นะครับผม สวยงามมากนะครับเดี๋ยวทดสอบความคมกันเล็กน้อยนะครับ นี่ครับ สวยงามมากนะครับ เล่มที่3ครับ ความยาว 12.2 ครับไล่เลี่ยกันหมดนะครับ เดี๋ยวให้ดูแต่ทรงด้ามอย่างเดียวครับ ดูด้ามครับ สวยนะครับ ผลงานของอาจารย์ปู่นี่ถึงแน่นอนเลยนะครับนะครับ เหล็กดอกจิกนะครับ เล่มที่4นะครับ เล่มที่4ก็ยาวประมาณ 12.2 นะครับ หัวอยู่ที่ 2.6 ครับ นี่ก็สวยนะครับ ดูด้ามท้ายด้าม สวยมากนะครับ เหมือนหัวม้าน้ำนะครับเดี๋ยวให้ดูนี่ครับ เหมือนหัวม้าน้ำเลยนะครับ แหมสวยมากนะครับเล่มนี้นะครับ แล้วราคาเดียวกันครับ 1,000 บาทนะครับ คนไหนชอบก็ทักมาก่อนก็ได้ก่อนเลยนะครับ นะครับ มีดอีเด้งเหล็กดอกจิกนะครับ เล่มที่5ครับ ก็ยาวโดยประมาณก็ 12.2 ครับเท่ากันอีกครับแต่ว่าหัวจะ แคบมานิดนึงแล้วแต่ความชอบแต่ละคนเลยครับด้าม แอนมาแล้วก็ยกขึ้นแล้วก็กระดกลงนะครับ สวยงามมากนะครับ น้ำหนักลงพอดีมือเป๊ะเลยนะครับ ใช้งานสนุกนะครับอีเด้งครับ คมหวานๆนะครับ เล่มสุดท้ายครับ เล่มสุดท้ายจะสั้นมานิดนึงนะครับเดี๋ยวดูก่อนว่ายาวเท่าไหร่ เล่มสุดท้ายยาวที่ 11.9 นะครับ พอดีมือนะครับ กว้างอยู่ที่ 2.4 นะครับ สันอยู่ที่ 6.5 มิลนะครับ พอดีมือนะครับตัวนี้นะครับ ลายด้ามสวยครับ เห็นตาไหมครับนี่ครับตาไม้ไผ่นะครับ ถ้ากลับด้านเนี่ยเหมือนงูจงอางเลยครับ นี่ครับ เหมือนงูจงอางแล้วเหมือนไม้เท้านะครับ นี่ครับ มันก็สวยทุกเล่มนะครับด้ามนะครับ คมมากครับคมหวานๆครับ เอาละครับสำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบนะครับมีดอีเด้งเหล็กดอกจิกนะครับด้ามไม้ไผ่ตันลายสวยๆนะครับราคานะครับเล่มละ 1,000 บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางครับมีแค่6เล่มแค่นั้นเองครับช้าหมดอดนะจ๊ะสวัสดีครับ